มาดูหนึ่งเหตุการณ์นะครับที่เรียกได้ว่าสร้างความสูญเสียให้กับทรัพย์สิน ให้กับพี่น้องประชาชนนะครับเมื่อวานนี้ก็เกิดเหตุไฟไหม้บ้านเรือนประชาชนบูเกะดาราเซตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาเสียหาย2หลังนะครับเบื้องต้นคาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรโชคดีไร้คนบาดเจ็บและไม่มีคนเสียชีวิตครับ เมื่อวานนี้นะครับร้อยตำรวจเอกพานุมาตรแก้วชุมศิลป์พนักงานสอบสวนสภ.ยะรมได้รับแจ้งเกิดเหตุเพลิงไหม้ที่บ้านเลขที่ 66 หมู่ 8 บ้านบูเกะดาราเซตำบลยะรมอำเภอเบตงจังหวัดยะลาจึงรายงานผู้บังคับบัญชาให้ทราบนะครับพร้อมประสานขอรถดับเพลิงจากอบต.ยะรมรถดับเพลิงที่ว่าการอำเภอเบตงและรถดับเพลิงท่าอากาศยานเบตงซึ่งอยู่ใกล้รุดไปตรวจสอบที่เกิดเหตุพร้อมกำลังเจ้าหน้าที่ตำรวจตชด.กำนันผู้ใหญ่บ้านอส.และกู้ภัยสว่างเบตงธรรมสถานจุดเกิดเหตุนะครับอยู่ติดกับถนนทางหลวงชนบทเส้นกม.7 บ้านบูเกตดาราเซมีชาวบ้านจำนวนมากยืนมุงดูไฟที่กำลังลุกไหม้อย่างรุนแรงเนื่องจากบ้านที่เกิดเหตุเป็นบ้าน2ชั้นนะครับชั้นล่างเป็นปูนชั้นบนเป็นไม้จึงเป็นเชื้อเพลิงอย่างดีไฟได้ลุกลามไปยังบ้านที่อยู่ติดกันซึ่งเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยวอย่างรวดเร็วเจ้าหน้าที่จึงต้องประสานหน่วยงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองเบตงขอรับการสนับสนุน รถดับเพลิงอีก2คันใช้เวลาประมาณ 45 นาทีจึงสามารถควบคุมไฟไปได้แต่ทรัพย์สินที่อยู่ในบ้านทั้งสองหลังถูกไฟเผาผลาญหมดซึ่งมีทั้งรถยนต์เก๋ง1คันรถจักรยานยนต์อีก3คันถูกเผาไปด้วยครับ
ส่วนสาเหตุเบื้องต้นนะคะ เจ้าหน้าที่คาดว่าเกิดจากไฟฟ้าลัดวงจร เพราะจุดเกิดเหตุอยู่บริเวณชั้น 2 ของบ้าน ซึ่งขนาดเกิดเหตุไม่มีใครอยู่ด้านบนชั้น 2 แต่ต้องคอยเจ้าหน้าที่ศูนย์พิสูจน์หลักฐานที่ 10 ยะลานะคะ ได้เข้าตรวจสอบอย่างละเอียดอีกครั้ง ด้านนางรวิวรรณสัมพันธ์ อายุ 48 ปี เจ้าของบ้านที่ถูกไฟไหม้เล่าว่า ขนาดเกิดเหตุตนนั่งเล่นโทรศัพท์อยู่ในบ้าน ซึ่งเปิดเป็นร้านขายก๋วยเตี๋ยว ลูกสาวเดินมาบอกว่าได้กลิ่นเหม็นไหม้และเสียงอะไรไม่รู้มาจากบ้านยาย หรือบ้านแม่สามีตนซึ่งอยู่ติดกัน พอออกมาดูพบว่ามีควันอยู่ในบริเวณชั้น 2 ของบ้าน ตนและลูกจึงได้วิ่งไปบอกให้คนในบ้านซึ่งอยู่ชั้นล่างออกมา จากนั้นเกิดไฟลุกไหม้อย่างรวดเร็ว ลูกสาวจึงโทรศัพท์แจ้งตำรวจดับเพลิงกู้ภัย ซึ่งตนและคนในบ้านต่างตกใจมาก ไม่สามารถขนข้าวของอะไรออกมาได้ เงินทองทรัพย์สินต่างๆ ถูกไฟเผาไปจนหมด แต่โชคดีที่ทุกคนหนีรอดออกมาได้ ไม่มีใครเสียชีวิตและได้รับบาดเจ็บค่ะ